สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ 2 มกราคม โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงนี้ขอเสนอ อะไรยังไงงานนี้วินราแจมล่าตัวมูอานี่กับทางด้านของปารีสหักหน้าแมนยูขอ 60 ล้านยูโรนะ โดยการนี้ทางด้านของทางฝั่งเลอกิฟเปิดเผยว่าแอสตันวิลล่าเนี่ยเป็นทีมล่าสุดที่ให้ความสนใจในตัวรักนานโกโรมูอานี่หัวหอกของเปแอสเชโดยกองหน้าในวัย 26 ปีรายนี้ได้กลายเป็นส่วนเกินของปารีสแซงต์แชร์แมงหลังจากที่โดนหลุยส์เอนริเก้เทรนเนอร์ใหญ่ตัดชื่อออกไปนอกจากนั้นยังคงมีสถานะเป็นเพียงแค่ตัวสำรองที่ไม่ใช้งานในครั้งนี้เพียงแค่เท่านั้นโดยที่ผ่านมามูอานี่มีข่าวเชื่อมโยงกับทีมต่างๆทั่วทั้งยุโรปไม่ว่าจะเป็นในเวทีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเซเรียอาอิตาลี หรือแม้แต่บุนเดสลีกาเยอรมนีที่จับตาสถานการณ์ในครั้งนี้แบบใกล้ชิด โดยเรกิฟเองก็รายงานข่าวนะว่าสิงห์ผงาดจากทางด้านของฝั่งอังกฤษนะฮะเป็นอีกหนึ่งสโมสรที่ให้ความสนใจในตัวของมูอานี่และก็มีการติดต่อสอบถามรายละเอียดนี้ไปยังเปแอสเช รวมไปถึงตัวแทนกองหน้าชาวฝรั่งเศสในครั้งนี้ โดยทางด้านของฝั่งสื่อดังแดนน้ำหอมเปิดเผยเพิ่มเติมบอกว่าเปแอสเชเองนั้นต้องการค่าตัวประมาณ 60 ล้านยูโรขณะนั้นแชมป์ลีกเอิงฝรั่งเศสก็ไม่ปฏิเสธข้อเสนอยืมตัวที่มีเงื่อนไขผูกมัดในการเซ็นสัญญาถาวรในครั้งนี้เช่นเดียวกันนะ โดยอยู่ที่ทีมต่างๆจะดำเนินการในลักษณะใดโดยที่ผ่านมามีชื่อของทีมยักษ์ใหญ่อาทิเช่นเอซีมิลานจูเวนตุสและก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะลิเวอร์พูลแอร์เบไลป์ซิกและก็บาเยิร์นมิวนิกมีที่ถูกนะฮะโยงกับแข้งรายนี้ในเวลานี้นั่นเองนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงมัชมูดไม่สนข่าวลือขอทำผลงานให้กับแฟรงก์เฟิร์ตในครั้งนี้ดีกว่านะ โดยการนี้ด้านของทางฝั่งโอมานมัชมูดนะฮะกองหน้าของไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตยืนยันว่าสิ่งที่ตนเองให้ความสำคัญณตอนนี้คือการรักษาผลงานการลงเล่นในสนามในครั้งนี้ โดยโหของหอกนะผมวัย 25 ปีสร้างผลงานอย่างยอดเยี่ยมโดยช่วงซีซั่นนี้ลงสนามไปแล้วมากถึง 24 เกมจากทุกรายการนะฮะทำได้ 18 ประตูกับอีก 12 แอสซิสต์ส่งให้กับทางด้านของทีมอินทรีแดงดำในครั้งนี้เรียกว่างานนี้ส่งผลสโมสรชั้นนำทั่วทั้งยุโรปให้ความสนใจของหน้าทีมชาติอียิปต์ซึ่งบรรดาสื่อทั้งในและก็นอกเยอรมนีต่างการรายงานข่าวแบบต่อเนื่องพร้อมกับโยงนักเตะรายนี้กับทีมอื่นๆมากมายล่าสุดทางบิลมีโอกาสสัมภาษณ์มัชบูดเกี่ยวกับกระแสข่าวลือช่วงที่ผ่านมาโดยนักเตะยืนยันแล้วว่าความมุ่งมั่นในการสานต่อผลงานในการลงสนามให้กับทางด้านของแฟรงก์เฟิร์ตเป็นอันดับแรกในครั้งนี้นะ โดยกันนี้ปัชผมภูมิใจที่คนอื่นๆนั้นกำลังนะฮะพูดถึงผมมาร์มูชได้กล่าวมันก็แสดงให้เห็นว่าผมเองนั้นกำลังทำงานได้ดีแต่มันก็ไม่ได้สร้างความกังวลใจนี้ให้กับการใช้ชีวิตในแต่ละวันของผมสิ่งที่ผมให้ความสนใจก็คือไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตและการประสบความสำเร็จกับปีที่นี่โดยมีทีมต่างๆมากมายที่ถูกโยงกับมาร์มูชอาทิเช่นลิเวอร์พูลบาร์เซโลนาและก็บาเยิร์นมิวนิกในครั้งนี้เป็นต้นนะ เป็นว่างานนี้นะผมใครจะได้ไปนะฮะตลาดช่วงเดือนมกราคมกับตลาดช่วงเดือนเมษายนเดี๋ยวได้รู้กัน เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงระดมทุนแมนยูพร้อมที่จะปล่อยคาเซมิโร่ตลาดช่วงเดือนมกราคมนี้ โดยการนี้ทางของฝั่งทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะทีมดังแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษพร้อมจะปล่อยตัวคาเซมิโร่กองกลางจอมเก๋าออกจากทางทีมตลาดนักเตะช่วงเดือนมกราคมนี้หากได้ข้อเสนอน่าสนใจและก็พอใจจากการรายงานของฟาบริซิโอ โรมาโน โดยการนี้คาเซมิโร่นะครับผมมิดฟิลด์ทางด้านของทางฝั่งวัย 32 ปีรายนี้ตกเป็นตัวสำรองในยุคของโรเบน อาโมริมและก็เป็นอีกหนึ่งในผู้เล่นปีศาจแดงที่พร้อมจะปล่อยตัวเพื่อนำเงินมาใช้เสริมทัพในตลาดช่วงเดือนมกราคมซึ่งเจ้าตัวเองนั้นก็พร้อมจะย้ายทีมเช่นกันแม้ว่าจะมีสัญญาจะอยู่ถึงปี 2026 ก็ตามทีโดยการรายงานข่าวมีหลายสโมสรในซาอุดิอาระเบียโปรลีกให้ความสนใจในตัวกองกลางทีมชาติบราซิลโดยเฉพาะฝั่งอัลนาเซอร์ที่ต้องการจะได้ตัวกาเซมิโร่ไปร่วมงานกับทางด้านของคริสเตียโน โรนัลโดในครั้งนี้กันอีกครั้งโดยนอกจากนี้เองกาโรมาโนเองนะฮะก็ยังไปร่วมงานกับทางด้านของคริสเตียโน โรนัลโดกันอีกครั้งนอกจากนี้โรมาโนยังเปิดเผยอีกว่าคริสเตียน เอริกเซนและก็วิกเตอร์ ลินเดเลิฟคืออีก2ผู้เล่นที่แมนยูพร้อมจะปล่อยตัวตลาดช่วงเดือนมกราคมนี้เช่นเดียวกันนะเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดู ข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงจะขายหรือยืมได้หมดนะแมนยูเตรียมที่จะโละ3แข้งเปิดทางซื้อแข้งหน้าใหม่ตลาดหน้าหนาวนี้ โดยกันนี้แมนยูพร้อมจะปล่อย3นักเตะออกจากทางทีมทั้งในรูปแบบยืมและก็ขาดนะฮะเพื่อจะหาเงินสำหรับซื้อนักเตะหน้าใหม่ตลาดหน้าหนาวนี้โดยงานนี้ทางด้านของทางฝั่งบริเวณอาโมริมนะฮะเฮดโค้ชของแมนยูก็แสดงท่าทีที่พร้อมจะขายหรือว่าปล่อยยืมตัวมาครับแรชฟอร์ดแอนโทนีและก็คริสเตียน อีริกเซนเพื่อจะหาเงินสำหรับซื้อนักเตะตลาดหน้าหนาวนี้เพราะตามหน้าบัญชีของ PSR ของสโมสรจำเป็นจะต้องขายนักเตะออกไปก่อนถึงจะซื้อเข้ามาเพิ่มเติมได้โดยการรายงานข่าวบอกว่าอาโมริมเองนั้นและก็บอร์ดบริหารเองนั้นปล่อยนักเตะทั้ง3คนเนี่ยออกจากทางทีมแบบถาวรแต่หากว่าไม่มีข้อเสนอที่เหมาะสมสโมสรอาจจะพิจารณาในการปล่อยยืมตัวชั่วคราวโดยการที่จะเป็นการขายขาดหรือว่าปล่อยยืมตัวในครั้งนี้จะช่วยลดภาระค่าเหนื่อยของทีมสูงขึ้นประมาณ 650,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์หรือประมาณ 28 ล้านบาทต่อสัปดาห์ในครั้งนี้นั่นเองนะ โดยแมนยูเองตั้งเป้าหมายในการขายนักเตะทั้ง 3 คนก่อนจะเสียเส้นตายตลาดซื้อขายวันที่ 3 กุมภาพันธ์เพื่อจะเปิดโอกาสสำหรับการเสริมทัพในอนาคตและก็ลดความกดดันทั้งทางด้านการเงินของสโมสรในครั้งนี้ด้วยทางนี้การรายงานข่าวบอกว่า The Times เองนั้นยังระบุเลยนะว่าสำหรับในเคสของแรชฟอร์ดเองเนี่ยสามารถที่จะพร้อมพิจารณาในการปล่อยให้คู่แข่งร่วมลีกดึงตัวไปนักเตะรุ่นมอบรายนี้ไปร่วมทีมได้หากมีข้อเสนอเข้ามาในครั้งนี้ก็ยินดีจะปล่อยอย่างแน่นอนนะเป็นว่างานนี้นะผมก็ต้องดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะ3นักเตะที่มีโอกาสจะโดนปล่อยในช่วงตลาดช่วงมกราคมนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงแมนยูอาจจะโดน อาดิดาส ยกเลิกสัญญาได้หากว่าเขาตกชั้นพรีเมียร์ลีกโดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะอาจจะโดน อาดิดาส แบรนด์ดังยกเลิกสัญญามูลค่ากว่า 900 ล้านปอนด์หากทีมมีผลงานที่ย่ำแย่ร่วงตกชั้นในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ โดยการนี้ทางด้านของ The Telegraph รายงานข่าวนะว่า อาดิดาส แบรนด์กีฬาชื่อดังระดับโลกเองนั้นอาจตัดสินใจยกเลิกนะฮะสัญญากับแมนยูที่มีค่าตัวสูงถึง 900 ล้านปอนด์หรือประมาณ 3.8 ล้านบาทฐานะที่จะเป็นสปอนเซอร์ชุดแข่งขันของทีมหากว่าปีศาจแดงนั้นถึงขั้นร่วงตกชั้นในช่วงซีซั่นนี้ โดย Adidas เองแบรนด์ชั้นนำระดับโลกนะฮะได้เข้ามาสนับสนุนแมนยูในครั้งนี้ตั้งแต่ช่วงฤดูกาล 2015 ถึง 2016 ซึ่งในเวลานั้นมีการเซ็นสัญญาด้วยมูลค่ากว่าที่ 750 ล้านปอนด์ซึ่งหลังจากนั้นเมื่อเดือนกรกฎาคมปี 2023 Adidas เองก็ได้เข้ามาอีกครั้งต่อสัญญากับแมนยูไปถึง 10 ปีโดยมีมูลค่าขั้นต่ำ 900 ล้านปอนด์หรือประมาณ 3.8 หมื่นล้านบาทโดยมีสัญญาถึงเดือนมิถุนายนปี 2035 แต่การรายงานข่าวระบุนะว่า Adidas มีอำนาจยกเลิกสัญญามูลค่า 90 ล้านปอนด์ต่อปีได้โดยแจ้งล่วงหน้า 1 ฤดูกาลเต็มหรือสโมสรเจอผลงานแย่สุดในการตกชั้นจากลีกสูงสุดของอังกฤษแต่ก็มีทางเลือกอื่นคือจ่ายให้ครึ่งหนึ่ง 45 ล้านปอนด์เท่านั้นนอกจากนี้เองยังมีการรายงานข่าวระบุด้วยว่า Adidas อาจลดเงินสนับสนุนลง 50% เป็นระยะเวลากว่า 1 ปีโดยที่เรียกว่าหากทีมชุดใหญ่ชายไม่ได้เข้าร่วมศึกฟุตบอลในพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้นั้นอย่างไรก็ตามในขณะนี้แมนยูเองผลงาน ทำได้ทั้งหมด 19 นัดชนะไป 6 เสมอไป 4 แพ้ไปทั้งหมดมี 9 นะฮะมีทั้งหมด 22 แต้ม อยู่อันดับที่ 14 ของตารางคะแนน มีคะแนนห่างจากโซนตกชั้นเพียงแค่ 7 แต้มในเวลานี้เพียงแค่เท่านั้นเองนะโอ้โหเป็นแต่ว่างานนี้นะฮะแมนยูของเราเนี่ยเจอของแข็งอีกครั้งก็ต้องดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไรถ้าตกชั้นก็ไม่ได้สปอนเซอร์จาก Adidas ในครั้งนี้นะจ๊ะ และนี่ก็เป็นที่นักข่าวกีฬาฟุตบอลไทยบายอิชิสไตล์ประจำวันที่ 2 มกราคม 2567 โดยชายผู้ว่าคลั่งฟุตบอลไทยครับ